ถนนมิตรภาพนะครับ นี่รอ steak แบบใหม่ๆเลยใหม่ๆ เอาไว้อวดเอาไว้อวด เจ เอ็ม ไดเอท ไม่พูดไม่จา
ซาบะเหรอ
มีพี่กั้งออเดิร์ฟ นี่ เจ เอ็ม ไดเอทนะฮะ ใส่ยับ
บอกเลยแล้วหนักอยู่ เอาแล้วจานทำไมเอาอันเดียว
นี่คือพี่เปียกครับ กว่าจะได้กินพลังสุดแรง เบา
ตอนมักกะโรนีมาทำไม เปลืองท้อง
นี่ อันนี้เป็นไงบ้างครับ
นี่ครับผม อันนี้เป็นการมากิน steak ทีโบนครั้งที่สาม ของปีของวันนี้ของ
ของวันนี้กินวันละสามมื้อกันเลยทีเดียวเชียว จันหน่องว่าไงครับเบาๆ
บอกครับจะมาหนึ่งจาน
อืม
อาจารย์หน่องบอกว่าไม่ไม่ค่อยอยากอาหาร
ทำไมครับ ใช่ตอนนี้กินอะไรไม่ค่อยได้ครับ
อาจารย์หน่องว่าไม่ค่อยอยากอาหาร
เออทำไมครับ เพราะว่า กิน นี่ต้องถาม ไตเติ้ล เป็นไงครับ ตื่นเต้นเลยครับพี่ มาขอนแก่นครั้งแรก อื้อหือดูท่ากิน ท่ากินมันน่าหมั่นไส้มาก
มึงอยู่กับเสือบ่อยจังวะ
เย้ยนี่ยังกับสมรภูมิเลย
เห็นไหม เดี๋ยวยิ้มเหมือนนางงามขยับปาก
อันนี้เป็นสภาพ after ลองแพนไปครับแพนไปครับ แพนไปครับแพนไปครับ หน้าชายรุ่นที่เหงื่อตกๆนะฮะ ยังไม่หมด ยังไม่หมดยังสู้อยู่ เพราะว่า ยังไม่หมด หน้าแต่ละคนสู้มากเลย